นะฮะ มาอีกแล้วเก้าโอ้โห สวัสดีคนดูทุกท่านครับวันนี้อยู่ในเกม Queen Maker นะครับผมหรือว่าปักเด้งนั่นเอง เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอก่อนนะฮะบ่ายแล้วครับหนึ่งร้อย อะไรอะใครเสียเอ้ยเมสซี่เอ็งมาเล่นตรงนี้เลยอ๋อ ก็จะบ้าไปแล้วนะ มาแล้วผมจังวันนี้ผมลงไปที่หนึ่งร้อยบาท เป็นหนึ่งร้อยนะฮะ แต่แล้วมีการแบบลุ้นไพ่เปิดไพ่ด้วยนะครับตื่นเต้นเหลือเกินฮะ โอ้โหเจ้ามือแกดูก่อนเลยเหรอไม่จะเปิดมาป๊อกเก้ากูร้องเลยนะซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาว้าว จัวดวน จัวดิครับจะไปรอซอสอะไรอะ คะแนนไม่ถึงสี่หรือสามเนี่ยมันจั่วอัตโนมัตินะฮะไป เฮ้ยเมสซี่ออกห้องเลยเหรอ เอาศูนย์แต้ม บ้า ธรรมดาที่ไหนอะครับ ฮะ ธรรมดาที่ไหนอะเมสซี่ออกห้องไปเลยอะใครเนี่ยแคทเธอรีนเหรอ สักอย่างไม่รู้จัก นางแก่แล้วเกินในเวนะ มาครับผมแจกไพ่ อ้าว เปิดละ เปิดแล้วเปิดมาปเก้าไม่ใช่โอเครอตัวไปมาแล้วผมใครมาอีกแล้ว โอ้โห จัวดวน จัวครับอัตโนมัติด่วนเลยมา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  ขอเป็นแปดเป็นเก้า นี่วันนี้แต้มกูจะอืมสี่เลยนะสี่โอ้โห อ๋อก็แพ้แต้มเดียว What the fuck โอ้โหนั่นป๊อกแปดป๊อกเก้าเลยอ่ะเฮ้ยมาถึงมึงป๊อกเก้าเลยเหรอ หืม แม่ ไป นะผมแบบว่าไม่ทันตั้ง ไม่ทันตั้งตัวนะผมเอ้ยป๊อกแปดป๊อกเก้ามันก็ไปเลยเหรอ โอ้โห มาไวไปไวเหลือเกินนะฮะ เจอกูหน่อย เมื่อกี้เปิดขวาไปซ้ายงั้นขอซ้ายไปขวาแบบรวดเร็วไม่ทันตั้งตัวสวย จะไม่มีการจั่วใดๆทั้งสิ้นนะฮะเลขแบบนี้กูว่าเจ้าแปดอุ้ยเอ้ยอีนี่มัน อะไรอ่ะ อีนี่มันอะไรอ่ะป๊อกเก้าคูณสองสองรอบเลยเหรอ เฮ้ย โกงไพ่ปะเนี่ยไหนดูดิ แม่สองเปิดมาห้าเจ็ดแต้มเสมอโอ้โห นะฮะ อะไรวะ เออก็ดีกว่าเสียคิดบวก เอา ปอกก้าสองรอบมันก็ไปเลยเหรอ เฮ้ย มันโกงไพ่แล้วแหละเมื่อกี้อีเมื่อกี้นะอีแคทเธอรีน ไม่เอานะเปิดมาปอกเก้าไม่เอานะ โอเค ไม่ทันทั้งตัว โอ้โห รู้เรื่อง ป๊อกเก้ารู้เรื่อง นะครับป๊อกเก้านะครับผมตามนั้นเลย ศูนย์แต้ม
Pok nine.
ป๊อกหน่อยป๊อกเก้ามา มาเยี่ยม สวย กำไรแล้วเว้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้มัวแต่พูดไม่ลงสักที นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะครับผมค่าย Queen ไม่ใช่ค่าย Queen Maker ใช่ไหม ค่ายเหรอวะ นะฮะ มาอีกแล้วเก้าโอ้โห นะครับผม ยังไงเก้าไหมแปด
Pok nine.
คูณสามแต่ผมปเก้าดิครับ อุ้ยมันปเก้าทุกคนเลยวะ มีเสียอยู่คนเดียวนะ โอเคมา เบ็ดหนึ่งร้อย โอเค ลุ้นไพ่กันหน่อย ไม่เอาเปิดมาปเก้านะ นะ โอ้โห หาย ต้องจั่วนะครับ โอ้เรียบร้อย เรียบร้อยนะ เอา
Three.
ก็ยังได้เงินนะเช้าเช้าแบบนี้มันเป็นสูตรบอกแล้ว อ้าวไม่ได้เงินนี่เท่าอ๋อเสมออ๋อ อะไรวะเนี่ย อืม มา เปิดขวาเปิดซ้าย ห้าแต้มวะ ห้ามันสูงยังวะ เอาสักหน่อย นะครับ อืม ห้าแต้ม สามแต้ม
Five.
โอ้โห กูโดนไปสามร้อยเออ นะอีกรอบเดียวไปแล้ว หนึ่งร้อย แมวเปิดมา ปเก้าเนาะไอ้เจ้ามือ นั่น
Four.
ผมพูดไม่ทันขาดคำหาเออ แม่ มันเอาคืนแล้วทุกคน อืม อืม คิดหนักเว้ย แมวเปิดมาปเก้านะ ไม่เอานะ โอเค มาหก หก ผ่านแล้วกัน เกือบเกือบแล้วเกือบกดผิดแล้ว ห้า เอ้ย เอา
Six.
สวย นะครับผมทุกท่านเกมนี้ก็ประมาณนี้นะครับผม เล่นง่ายเล่นง่ายแค่กดคลิกเดียวก็นั่งดูอ่ะแค่กดคลิกเดียวนั่งดูมันเล่นเลยอ่ะใช่ไหมงงไหมไม่งงนะทุกคน เออก็ฝากไว้ด้วยกับเกมนี้ครับผมค่าย เอ่อ เอ่อเอ่อเอ่อ ขอออกไปดู นะ <laughs> ค่าย Kingmaker เออโอ้โหลืมได้ไง นะครับผมก็ ฝากเกมนี้ไว้กับทุกคนด้วยนะครับผมเป็นเกมนี่เลย POKDENG นะครับผมไม่ว่าจะเป็น POKDENG หรือว่าเอ่ม น้ำเต้าปูปลาเอยอะไรเอยคือเกมเนี่ยเต้าปลาคือเกมแนวไทยๆอย่างเงี้ยไทยไทยเดิมอย่างเงี้ย เออที่แบบย้อนวัยกันอะ มาอยู่ที่ค่ายนี้หมดเลยนะครับผมก็ ยังไงฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วก็อยากให้ทุกท่านนะครับผมกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม